อันตรายมากนะครับ ปิดไม่แจ้งล่วงหน้าแล้วเนี่ย โอ้ย แล้วปิดเป็นช่วงเป็นจุดอย่างนี้นะครับ แม่มประเทศไทย โอ้โห ตาย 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 ปิดถนนแบบนี้พี่น้องเอ้ย มันปิดกันไม่รู้ เมื่อกี้ปิดกับปิดไฟก็ไม่มี ผมเกือบเฉียดกับรถคันนี้แล้ว แต่เดี๋ยวถ่ายวิดีโอไว้ไม่ทันครับ ทีนี้ถูกชนตายเปล่า ปิดถนนแล้วไม่มีอีบอกก่อนว่าปิดถนน ตั้งกรวยก็ตั้งกันเลย ดีที่เบรกทันนะครับ ไม่งั้นเฉียดกับสิบล้อตายเลยครับ เดี๋ยว แม่ม นี่ไงความมักง่ายของคนทำถนนนะครับ คนทำ ไม่มีการเปิดไฟ ไม่มีการแจ้งล่วงหน้านะครับ อันตรายมากนะครับ ใครมาแจ้งวัฒนะให้ระวังตัวนะครับ